Hello everyone, how are you today? Are you happy for today? Today is Thursday. สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันนะคะในวันพฤหัสที่ 28 แล้วนะคะวันนี้นะคะครูจิจะให้เด็กๆนะคะได้ฝึกอ่านนะคะ ในเนื้อหาบทเรียนด้วยกันก่อนเนาะสำหรับวันนี้นะคะจะมีอยู่คำศัพท์ไม่กี่คำที่เป็นคำศัพท์ใหม่ๆ เดี๋ยวครูจิจะดึงแล้วก็pop up ขึ้นมานะคะ ทีละคำคำแรกเลยนะคะ ได้แก่คำว่า help help นะคะ คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ help นะคะ แปลว่าช่วยเหลือนะคะ แปลว่าช่วยนะคะ ช่วยเหลือนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ please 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 นะคะ แปลว่านะคะ กรุณานะคะ กรุณานะคะ ต่อมาค่ะ want want แปลว่าต้องการค่ะอ่ะไล่มาเรื่อยๆนะคะ มีคำศัพท์อะไรบ้างที่เด็กๆยังไม่รู้ หรือว่าควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมในวันนี้นะคะ มาถึงตรงนี้ค่ะ anything anything else anything else ตัวนี้นะคะ ให้ความหมายคือนะคะ สิ่งอื่นๆอีกไหม Anything คือสิ่งอื่นๆ else ก็คืออีกไหมนะคะ anything else ก็คือต้องการสิ่งอื่นๆ เพิ่มอีกไหมนะคะคำศัพท์เหล่านี้ก็เป็นคำศัพท์ทั่วไปนะคะ จนกระทั่งมาถึงตรงนี้ค่ะ มีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ here you are here you are แปลว่านะคะ นี่สำหรับคุณค่ะ here แปลว่านี่นะคะ here นะคะ แปลว่านี่นะคะ you are ก็คือเป็นของคุณทั้งหมดเลย แบบนี้อ่ะทีนี้นะคะเราจะมาดูนะคะว่าในเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี้ยค่ะ มีอยู่2คนเลย มีพ่อค้าผลไม้กับนะคะ คุณแม่นะคะมาซื้อผลไม้ เรามาดูบทสนทนานะคะครูจีจะอ่านให้ฟังแบบปกติก่อนรอบที่1นะคะ และเดี๋ยวรอบที่2จะให้เด็กๆฝึกอ่านตามนะคะ Hello, can I help you? What fruit do you want? Yes, please. I want five apples. What color do you like? Red or green? I like red apples. I don't like the green ones. Anything else? Mangoes, bananas, oranges, grapes, or coconuts? Two coconuts, please. Here you are. Thank you. You're welcome.
ง่ายไหมคะ ลองมาฝึกกันนะคะ อ่านตามครูจิทีละประโยคเลยค่ะ Hello, can I help you? ใช่ค่ะ What fruit do you want? Yes, please. I want 5 apples. What color do you like? Red or green? I like red apples. I don't like the green ones. Anything else? Mangoes, bananas, oranges, grapes, or coconuts? 2 coconuts, please. Here you are. Thank you. You're welcome. โอเคค่ะ หลังจากที่อ่านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเรามาดูความหมายด้วยกันนะคะว่าหมายความว่าอะไรบ้างนะคะ ในภาพรวมนะคะ จากอันนี้เลยค่ะ Hello, can I help you? สวัสดีครับนะ มีอะไรให้ผมช่วยไหมมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ What fruit do you want? คุณต้องการผลไม้อะไรบ้างครับ ต้องการผลไม้อะไรบ้างครับ คุณแม่บอกว่า Yes, please. อ๋อค่ะ I want 5 apples. แม่ต้องการอะไรคะ Apples กี่ลูกคะ 5 ลูกค่ะ I want 5 apples. จากนั้นนะคะ คนขายผลไม้ตอบถามว่า What color do you like? Red or green? แล้วต้องการสีอะไรครับนะ ต้องการนะ ชอบสีอะไร ระหว่างสีอะไรกับสีอะไรลูก สีแดงกับสีเขียว เพราะแอปเปิลมี2สี ใช่ไหมคะ แม่บอกว่าอะไรคะ I like red apples. ฉันชอบเป็นแอปเปิลสีแดงมากกว่านะคะI don't like the green ones. ไม่ชอบแบบพวกสีเขียวพ่อค้าเลยถามว่า Anything else? อื่นๆอีกไหมนะคะ Mangoes มะม่วง Bananas นะ กล้วย Oranges หรือจะเป็นส้ม Grapes องุ่นไหมครับ Or coconuts หรือเป็นมะพร้าวดีครับนะพ่อค้าก็ถาม คุณแม่ตอบว่า Two coconuts, please. งั้นเอามะพร้าวกี่ลูกคะลูก สองลูกแล้วกันนะคะพ่อค้าบอกว่า Here you are เนี่ยทั้งหมดเลยครับของคุณนี่เลยครับนะเป็นการส่งยื่นให้นะคะ คุณแม่บอกว่า Thank you ขอบคุณค่ะ พ่อค้าบอกว่าไงคะ You're welcome. You're welcome แปลว่ายินดี ยินดีครับ ขอบคุณครับ ยินดีครับ แบบนี้นะคะ เด็กๆ ลองเอาไปฝึกพูดนะคะ วันนี้ครูจิก็จะให้เด็กๆ นะคะ ได้ฝึกพูดในหน้านี้นะคะ ฝึกอ่านนะคะ ในหน้านี้ด้วยกันก่อนเนาะ ด้านล่างค่ะ มีอยู่หนึ่งคำถามที่ให้เด็กๆ ลองสังเกตและตอบนะคะ เขาบอกว่า Answer the question by completing the sentences นะคะ ก็คือให้นะคะอ่านคำถามแล้วก็นะคะ เติมคำตอบให้สมบูรณ์นะคะ โดยจากการอ่านคำถามข้างบนนี้นะคะ คำถามคือ What fruits does mother want? What fruits does mother want? แม่นะคะต้องการผลไม้อะไรบ้างนะคะ เราคงได้คำตอบแล้วนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะ What fruit does mother want? นะคะ มี apples and อะไรคะ เด็กๆ ลองไปดูนะคะคำตอบอยู่บรรทัดนี้เลย ปิ้ง ตรงนี้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะ โอเค Thank you for today and see you tomorrow. Goodbye. Bye bye.